ก่อนจะเข้าไปสู่ intro เนี่ย ขอแทรกอะไรหน่อยนะครับ ขอบคุณคอมเมนต์กำลังใจจาก part สองนะครับ มันช่วยให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปเพิ่มขึ้นมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับซีรีส์ KMT Pixelmon Reforged กันเช่นเคยนะครับสำหรับ part สามเนี่ยผมจะพูดถึง External Move นะทั้งหมดเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาภายในคลิปเนี่ยผมขอพูดไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมเป็นเพียงคนที่ชื่นชอบการเล่น Pixelmon เท่านั้นนะครับ ข้อมูลที่ได้รับเนี่ยเป็นข้อมูลที่ผมไปหาข้อมูลมา แล้วก็จากประสบการณ์ส่วนตัวของผมด้วยนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใด หรือใครสงสัยไม่เข้าใจอะไรก็สามารถคอมเมนต์ติชมได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับขอบคุณมากครับโดยสกิลของ External Move เนี่ยจะเป็นสกิลที่เราสามารถใช้งานได้นอก battle นะครับหรือนอกการต่อสู้นะครับโดยจะมีอะไรบ้างและมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะครับเราไปรับชมกันเลยครับสกิล External Move เนี่ยบางครั้งเนี่ยบางเซิร์ฟเนี่ยไม่อาจสามารถใช้งานได้นะครับเพราะว่ามีการตั้งค่าปิดไว้นะครับแต่ถ้าว่าเราเล่นคนเดียวเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยครับสามารถใช้ได้ทุกสกิลแน่นอนครับบางสกิลเนี่ยเช่นแบบว่าเรียกฝนหรือเอ่ออะไรพวกเนี้ยไม่สามารถใช้งานใน multiplayer ได้นะครับโอเค โดยวันนี้นะครับผมจะมา พูดทั้งหมดนะครับสกิลนะครับสกิลทั้งหมดจะมี ยี่สิบสาม สกิลนะครับส่วนวิธีการใช้งานเนี่ยทุกๆ ตัวจะมี External Move ก็คือสกิลเก็บของนะครับเป็นสกิลที่แบบว่าได้ทุกตัวเลยนะครับอ่าโดยการตั้งค่านะครับ บางคนไม่สามารถกดใช้งานได้นะครับ กด B เราต้องเปิดเมนูเพื่อเลือกก่อนนะครับ ว่าเราจะใช้งานสกิลอะไร แต่บางคนใช้งานไม่ได้ ก็มาดูตามผมเลยนะครับ มาที่ตั้งค่านะครับ มาที่ Control นะครับ ถ้าใครเป็นภาษาไทยก็น่าจะปุ่มบังคับนะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาในหมวดหมู่ของ Pixelmon นะครับ นี่ครับ Next External Move ตรงนี้ให้ตั้งเป็นปุ่ม B นะครับ แล้วก็ Use External Move ให้ตั้งเป็นปุ่ม G นะครับ โอเค เมื่อเพื่อนๆตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถเปิดเมนูได้มาแบบนี้เลยนะครับ โดยสกิลแรกที่ผมจะพูดนะครับ ก็คือสกิล Cut นะครับ อันดับแรกเราเรียกออกมาก่อนเลย แล้วก็เลือกเป็นสกิลนี่สกิล Cut ถ้าใครสงสัยว่าแต่ละสกิลชื่ออะไรหรืออะไรก็เลื่อนเมาส์มาดูได้นะครับ มันจะมีบอกว่าสกิลนี้คือสกิลอะไรและใช้ทำอะไรนะครับ โอเค ผมมาพูดถึงสกิล Cut ก่อนสกิล Cut เนี่ยจะเป็นสกิลไว้สำหรับตัดไม้นะครับ ง่ายเลยนะครับสำหรับสายฟาร์มไม้นะอ่ะดูดูดูเล็งไปที่ต้นไม้กด G ปุ่มปุ๊บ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 อืม เอ๊ะทำไมมันได้แค่สองอันวะ ที่เหลือหายไปไหน โอเค หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ สกิลแรก สกิลสองนะครับ Dig นะครับ อ่า เป็นสกิลที่ไว้สำหรับขุดบล็อกที่ player กำลังมองอยู่นะครับ จะขุดได้ก็พวกทราย ดิน กรวดอะไรพวกนี้นะครับ หินไม่สามารถขุดได้นะ เหมือนผมเล็งไว้ตรงนี้แล้วกันอ่ะ ปุ๊บ รอ รอมันมา ปุ้ม เห็นไหม นี่ดูอาณาเขตสิ ก็จะมี cooldown นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขุดให้ดูอีกสักรอบหนึ่ง อืมเป็นไง easy เลยสำหรับสายฟาร์ม อีกสักรอบอีกสักรอบ มันมี cooldown นะครับ ทางขวาบน อีกสักรอบ อืมเป็นไง แต่ไม่สามารถขุดพวกที่มันเป็นหินได้นะครับ โอเค ต่อไปก็ skill ที่สามนะครับ skill ที่สามเนี่ยก็คือ Explode นะครับ เป็น skill ระเบิดตัวเองนะครับ เนี่ย พอใช้ปุ๊บก็จะระเบิดตัวเอง ไม่ไอ skill นี้ไม่มั่นใจว่าใช้ทำไมนะ เมื่อเมื่อพอใช้ปุ๊บปึ้ม เรียบร้อยครับ ตาย เสกไม่ได้แล้ว เรียกไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมฮิวเลือดให้มันก่อน โอเค แล้วก็ skill ที่สี่เนี่ยคือ skill flash นะครับ เหมือนกับการยิงแฟลชโทรศัพท์นะครับ มันทำให้เรามองเห็นในที่มืดได้แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่าขุดหลุมฝังตัวเองไว้แล้วกันปุ๊บ นี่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 แล้วก็ปิด ปุ๊บเราเสกออกมานะ เสกปุ๊บใช้ skill ปุ้ม นี่ครับ เราจะมองเห็นที่มืดได้สัก ชั่วขณะหนึ่งนะครับ นี่ skill flash โอเค เอ๊ะทำไมผมขุดบล็อกนี้ไม่ได้วะ <laughs> ขึ้นไป นี่มันจะเป็นแฟลชในบริเวณพื้นที่นะครับ ไม่ใช่เป็นที่ตาเรานะ ต่อไปก็ skill ต่อไปนะครับ skill fire เก็บก่อน skill ที่ห้านะครับ skill fire เป็น skill นี้นะครับ skill fire skill fire เนี่ยจะเป็น skill ที่ชื่อว่า skill บินนะครับ มันจะพาเรา warp ไปที่ที่เรา heal ล่าสุดนะครับ ผม heal ล่าสุดก็ตรงหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ตรงนี้กดปุ๊บ ปึ้ม เห็นไหมมันพาผมมาที่หมู่บ้าน มันจะมีอีก skill หนึ่งนะครับ ที่ความสามารถเหมือน skill นี้เลยชื่อว่า Teleport นะครับ จะอยู่หลังๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอพูดเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ต่อไปก็ skill เอ่อ skill นี้นะครับ Forage นี่เป็น skill ที่ไว้สำหรับ อ่ามอนทุกตัวจะมีนะครับ เป็น skill ที่ไว้สำหรับหา item ตามพื้นนะครับ item ที่ได้ก็จะเป็นพวก เอ่อตาม biome นะครับ จะเป็นของที่แบบว่า rare หรือไม่ rare ก็ได้ เราสามารถเหมือนถ้าเราเอาตามพื้นก็จะได้พวกเบอร์รี่หรืออะไรพวกนั้น แต่ถ้า บริเวณริมน้ำหรือในน้ำเนี่ย บางทีก็อาจจะได้เบ็ดตกปลานะครับ หรืออาจจะได้ปลา เดี๋ยวคลิปหน้าๆเนี่ย ผมจะสอนเกี่ยวกับการหาของจากการตกปลานะครับ หรือ pokemon ที่เก่งๆ เทพๆ อย่างเช่น ดากอนไนท์หรือแอดเกนินจานะครับ หรือว่า เอ่อเกนินจาซาโตชินะครับ เก่งมากเลยครับตัวนี้ อ่ะ เราพูดมาเยอะแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะ ปุ๊บ กดใช้ไอเนี่ย nothing ก็คือไม่เจอนะครับ มันจะมี cooldown อยู่นะ ก็คือหาไม่เจอนะครับแบบนี้ อ่ะเราไปที่ skill ต่อไปเลยนะครับ skill นี้จะชื่อว่า heal นะครับ skill heal ก็ตามชื่อเลยนะครับ เอาไว้ heal เลือด pokemon ตัวอื่นของเรานะครับ เหมือนเห็นตัวแรกไหมครับ ตัวแรกเลือดมันไม่เต็มนะครับ อ่าเสกมาปุ๊บ อ่าผมให้ตัวสองใช้ skill heal นะครับ เลือกไปที่ heal เล็งปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะ heal เลือดให้เพื่อนเต็มนะครับ โอเค เรามาพูดถึง skill ต่อไปกันเลย โอเคแป๊บนึงนะ มันต้อง time set ศูนย์มืดมืดแล้วมัน lag โอเค skill ต่อไปก็คือ skill Ignite นะครับ จะเป็น skill จุดไฟนะครับ การที่ skill จะใหญ่หรือไม่ใหญ่เนี่ยอยู่ที่ skill ที่เราใช้นะครับ เหมือนผมใช้ skill Inferno นะครับ จะใหญ่หน่อยนะครับ ปึ้ม นี่ครับ เป็นจุดไฟนะ ดับก่อน โอเค skill ต่อไปนะครับ skill เอ่อ Boost นะครับนี่ ก็คือมันบอกว่าพอเรากดแล้วเนี่ยจะทำให้เราขี่ได้เร็วขึ้นนะครับ แต่จากที่ผมใช้มาก็ไม่ค่อยมีความต่างสักเท่าไหร่นะครับ ต่อไปเราก็มาพูดถึง skill อืม skill เตาเผานะครับ เดี๋ยวผมจะเผาอะไรสักอย่าง iron แล้วกันปุ๊บ นี่นะครับ ต่อไปก็ skill เตาเผาปุ๊บ เก็บเตาเผาไว้ใส่ของไม่ไม่ไม่มีเชื้อเพลิงนะครับ นี่ skill เตาเผาสมัยปึ้ม เห็นไหมเหมือนมันจุดไฟเข้าเผาอะครับ แล้วก็เนี่ยเผาเสร็จไปแล้วนิดนึงด้วยนะครับ เนี่ย เป็นไง ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับสาย Survival นะครับ ต่อไปเราก็มาที่ skill เอ่อเอาเป็น skill Ground Burst แล้วกัน Ground Burst เนี่ยก็คือแปลถ้าแปลแบบตรงๆตัวเลยก็คือ นกดิน Ground Burst เนี่ยใช้ไว้สำหรับทำอะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เฮ้ยผมอยากสู้กับตัวเนี้ยผมอยากจับตัวเนี้ยแต่ผมไม่มีมอนบินหรือผมปาแล้วผมปาก็ไม่ถึงใช่ไหมอ่ะผมจะใช้ Ground Burst นะปึ้ม เห็นไหมครับ มันจะเป็นการบังคับให้นกเนี่ยลงมาที่พื้นครับ เฮ้ยนั่นมันตัว gen หนึ่งนี่ว่า ว้าว นี่ครับ นกหรือตัวอะไรที่บินอยู่บนฟ้าเนี่ย เมื่อเราใช้ Ground Burst เนี่ยจะเป็นการดึงหรือกระชากมันลงมาเลยนะครับ skill นี้เนี่ยจะเป็น skill ที่เอาไว้ดูความสามารถของ pokemon นะครับว่า ability อะไร เพศอะไรอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้ดูปุ๊บ มันจะบอกเลยนะครับว่า ability อะไร นิสัยอะไร เพศผู้ ไอ วี เท่าไหร่ เน้นไปทางอะไร เอาไว้ใช้พิจารณาก่อนที่เราจะจับนะครับ แต่ว่า cooldown เนี่ยค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับ ต่อไปก็ skill เรียกฝนนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียกให้ดูนะครับ Rain Dance แต่ไม่สามารถใช้ใน multiplayer ได้นะครับ ปึ้ม พอผมใช้ปุ๊บ เห็นไหมครับว่าฝนตก skill Rain Dance เนี่ยจะเป็น skill ติดตัวของไคโอกานะครับ หรือว่าภัยพิบัติที่อยู่ในน้ำนะครับ เป็นตัวปลาวาฬนะครับ ต่อไปก็ skill Sunny Day นะครับ เป็น skill ที่ใช้สำหรับทำให้สภาพอากาศปลอดโปร่งนะครับ จะเป็น skill ติดตัวของการ์ดอนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้แล้วนะครับ อืม เป็นไง ท้องฟ้าแจ่มใส ฝนไม่ตกแล้ว โอเค เรามาพูดถึง skill ต่อไปกันเลย skill ต่อไปที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือ skill นี้นะครับ หน้าผีเนี่ย Scare ก็คือปกติเวลาเราเล่น Pixelmon เนี่ย เดินไปทั่วใช่ไหมมอนจะท้าเราใช่ไหมครับ พอผมกด skill นี้ ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะบอกว่าได้คำรามใส่ pokemon ข้างๆทำให้ pokemon ข้างๆเนี่ยกลัวที่จะมาท้าเราสู้นะครับ สิบห้า นาทีนะครับ เราจะเดินไปไหนก็ไม่มีมอนตัวไหนท้าเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลใจเลย โอเค เรามาพูดถึง skill ต่อไปเลยนะครับ skill ต่อไปที่ผมจะพูดก็เป็น skill อันนี้บอกไปแล้ว อันนี้บอกไปแล้ว เอาเป็น skill อะไรดี อ่า skill สแกนแร่แล้วกัน skill สแกนแร่ เดี๋ยวผมหาก่อน ผมเอาบล็อกแร่มาให้ดูแล้วกัน อ่า นี่จำพวกแร่นะครับ ก็เป็น diamond เอามาให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมก็จะทำการวาง เอ้ย อย่าวางก่อนสิ วาง ปึ๊บ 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 แล้วผมก็มาแอบบริเวณนี้ทำให้เหมือนมองไม่เห็นนะ ใช้ skill สแกนแร่ ปื้ม เห็นไหมครับว่ามันจะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยเห็นไหม เห็นทะลุ โอ้ว่าเนี่ยแร่ เห็นไหม ทะลุ เหมาะสำหรับสายเหมืองเลยนะครับ แต่ว่า cooldown เนี่ยค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับ ถามว่าใช้งานจริงได้ไหม ก็ไม่ค่อยเหมาะนะครับ ต่อไปก็ skill ตัดหินนะครับ skill นี้สามารถทุบหินได้นะครับ นี่เรามาเลยหิน การใช้ skill นี้ในการขุดเนี่ยจะเหมือนว่าเรามีเอ่อ Enchant Fortune สอง เลยนะครับ โชคลาภสอง แล้วก็การของที่จะ drop เนี่ยจะเป็นเนี่ยเดี๋ยวผมใช้ดูปุ๊บ บางทีก็มีโอกาสไม่ drop ของนะครับ ของที่ drop เนี่ยบางครั้งเนี่ยจะเป็นของที่ดีเลยนะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ยการที่เราเหมือนขุดหินเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ที่ทำให้เราเจอ pokemon มาท้าเราสู้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เอ๊ะ pokemon มาแอบในหินเหรอ นั่นแหละ <laughs> โอเคนะครับ เรามาถึง skill ต่อไปเลยนะครับ ตัวต่อไปเลยก็คือ skill อุ้ย teleport นะครับ teleport ก็เหมือนกับไฟเลยนะครับ บุ้ม ทำให้เรากลับมาที่เดิมนะครับ หลังจาก teleport ก็จะเป็น Lightning Bolt นะครับ Lightning Bolt คือสายฟ้าฟาด ฟาดสิ อ๋อผมเก็บมันอยู่ สายฟ้าฟาด ตุ้ม อะไรประมาณนี้นะครับ เรียกสายฟ้ามาผ่านะครับ ต่อไปก็จะเป็น skill เอ่อ Mega Evo นะครับ Mega Evo Mega Evo Mega Evo เนี่ยต้องมีหิน Mega ก่อนนะครับ ส่วนวิธีการหาหิน Mega หรือตัวอะไรมี Mega บ้างเนี่ย เดี๋ยวไว้คลิปหน้าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ส่วนใครอยากให้คลิปมาเร็วก็ช่วยกันเม้นไลค์นะครับ หรือถ้าผมฮึดๆผมก็จะลงหลายๆคลิปเลย นี่ แต่ส่วนมากผมก็ทำดองไว้แล้วแหละ ผมคิดอยู่แล้วว่าคอนเทนต์น่าจะมีอะไรบ้าง เนี่ย Mega Evo นะครับ ก็กดใช้ เราต้องมีหิน Mega ก่อนนะครับ ต้องหิน Mega เนี่ยต้องตรงตัวนะครับ เหมือนนี่เอ่อชาลิซานนะครับ ก็เป็นหินชาลิซาร์วาย กดแปลงร่าง การแปลงร่างเป็น Mega เนี่ยมีข้อดีอะไรบ้างนะครับ ก็คือ skill จะแรงขึ้นแล้วก็เปลี่ยน ability เปลี่ยนรูปร่างภายนอกนะครับ แล้วก็ status โดยรวมเนี่ยก็จะสูงขึ้นนะครับ แต่พอเราเก็บนะครับก็จะกลายเป็นร่างปกตินะครับ เราต้องแปลงเป็น Mega แล้วก็ใส่หิน Mega ให้มันตลอดนะครับ ต่อไปก็เรามาพูดถึง skill ของเจ้าตัวนี้ Sweet Scene นะครับ จะเป็น skill แบบว่า เออเหมือนประมาณว่าปล่อยออร่าน้ำหอมเพื่อล่อให้ pokemon มาโจมตีเรานะครับ สามารถเรียกพวก shiny หรือพวก pokemon เทพๆได้นะครับ ส่วนคลิปก็คือคลิปหน้านะครับ ผมจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับ skill นี้นะครับ ว่าใช้ทำอะไรบ้างแล้วก็เอาไว้ล่อตัวไหนดีดีๆนะครับ อ่ะ ผมใช้บึ้ม ก็มีตัวไม่ค่อยเทพมาท้าเราสู้นะครับ โอเคสำหรับ skill ต่อไปนะครับ skill Headbutt นะครับ Headbutt เนี่ยจะเป็นเอาหัวไปโหม่งหินนะไอเอาหัวไปโหม่งไม้นะครับ เนี่ยปุ้ม แต่การโหม่งไม้เนี่ยบางครั้งก็จะมีสิทธิ์เจอ pokemon นะครับ แต่ว่าบางครั้งก็จะเจอเป็นไอเทมนะครับ หรือบางครั้งก็ไม่เจออะไรเลยนะครับ เหมือนตอนนี้เจอเป็นไอเทมไอเจอเป็น pokemon นะครับ ส่วน pokemon ที่อยู่ในหินหรือในไม้อะไรพวกนี้เนี่ยสามารถดูได้ในวิกิเลยนะครับ หรือถ้าใครหาไม่เจอก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ส่วน skill สุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือ skill เปิดแกนวาร์ปนะครับ นี่ skill นี้ ปุ้ม ส่วนมากก็จะเป็นนี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ไว้ไป Ultra Beast นะครับ จะเป็นพวกเอ่อไอพวกไอพวกหมาหมา มันจะมีหมาไอพวก Ultra Beast อะนั่นแหละเอาไว้วาร์ปมันเมืองนี้ได้เป็นหนึ่งนี่ตัวอะไรวะ ว้าว แหลกจังเลยที่นี่ ตัวอะไรก็ไม่รู้ผมไม่เคยเห็นเลย ส่วนวิธีการกลับนะครับ ก็ง่ายสุดๆไปเลยครับ ก็คือ ให้เราหาทางปุ๊บแล้วก็กระโดดลงแฟวเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ เราก็มากันครบ ยี่สิบสาม skill แล้วนะครับ เพื่อนๆคิดว่า skill ไหนมีประโยชน์อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ถ้าอยากให้คลิปหน้ามาเร็วๆก็ช่วยกันปั่นไลค์ปั่นยอดวิวปั่น ปั่นไลค์ปั่นยอดวิวแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ นั่นแหละครับ ขอบคุณครับสำสำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมนะครับ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ทางหน้า YouTube เลยนะครับ โอเค งั้นวันนี้ผมขอตัวไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ part หน้าจะเป็นเกมอะไรหรือว่าเป็น เกี่ยวกับซีรีส์ Pixelmon เกี่ยวกับคอนเทนต์อะไรก็รอติดตามชมเลยนะครับ แต่ผมก็ spoil ไปแล้วในคลิป โอเคครับ ไว้เจอกันครับเพื่อนๆ